ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับขณะนี้อยู่ที่ปั๊มคาเทคนะจังหวัดสงขลานะฮะอำเภอเมืองนะครับก็วันนี้มาอยู่ที่ปั๊มคาเทคนะครับวิธีการเติมน้ำมันฟรีครับง่ายนิดเดียวครับนี่ฮะปั๊มคาเทคกับผู้เชี่ยวชาญอธิบายหน่อยเร็ว
ค่ะ ค่ะคือเติมขั้นต่ำ600 บาทนะคะ
ครั้งแรกก่อนครั้งแรกก่อน
ครั้งแรกก่อนเติม600
แล้วก็คุณจะได้บัตรนี้มานะโอ้นี่ฮะบัตรนี้มานะเป็นส่วนลดครั้งต่อไปนะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นส่วนลดนะคะ
FC
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะผมได้มาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยฮะก็พามาเติมเอาครั้งต่อไปครั้งที่
ค่ะ ครั้งต่อไปนะคะนำส่วนลดนี้มาใช้ก็คือเติมขั้นต่ำ700ค่ะจะได้ส่วนลดเป็น100
เนี่ย ง่ายนิดเดียวนะสำหรับที่
ค่ะจ่ายแค่600เองค่ะ
โอเคก็จะมีทำกิจกรรมเช่นว่า ยิงบาร์โค้ดเข้าไปก่อนนะครับนี่ฮะยิงบาร์โค้ดนี้นะไปที่
ใช่ค่ะ
ละเที่ยวไปที่ไลน์ก่อน
QR code ไลน์ค่ะ ค่ะไปที่ไลน์ค่ะ
ไปที่ไลน์ปุ๊บนะกดอีกครั้งหนึ่งก็จะไปที่เบราว์เซอร์นะครับให้ใส่โค้ดตรงนี้ไปนะโค้ดนี้ที่เขาให้มานะครับตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ พอได้เสร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จเบอร์โทร
ก็ใส่เบอร์โทร ก่อนนะคะแล้วก็ติ๊กนิดนึงที่ไอ้ข้อตกลงอะค่ะนิดเดียวแล้วก็
คุณว่าเคยใช้น้ำมัน
ยืนยันค่ะ
คาเทคหรือเปล่านะครับพอติ๊กเสร็จแล้วก็ยืนยันแล้วก็เสร็จแล้วมันจะส่งข้อมูลไปทางไลน์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ไลน์จะบอกว่าคุณมีบาร์โค้ด QR code คุณได้เติมน้ำมันฟรีง่ายๆนิดเดียวนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ ง่ายนิดเดียว
คนที่เติมน้ำมันนะฮะแล้วก็เติมได้หลายแบบทุกอย่างเลยลดไป 100 บาทเองนะปั๊มนี้อยู่ที่ไหนกันบอกหน่อยพี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ปั๊มหจกดาวในเมืองนะคะอยู่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนอะไรนะ
ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลสงขลาค่ะ
นี่ฮะคุณได้กันหรือยังครับนี่นะครับก็สามารถที่จะมาได้เลยนะ
เรา แจกคูปองหมดวันที่31สิงหานะคะแล้วก็ทำส่วนลดหมดวันที่15กันยาค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
คนไหนอยู่ใกล้บ้านนะฮะไม่ว่าเป็นสงขลาหาดใหญ่นะครับจังหวัดใกล้เคียงแล้วทั่วประเทศสามารถจะไปอุดหนุนกันได้เลยครับน้ำมันฟรีง่ายๆทำนิดเดียวไม่ต้อง ที่ตองอะไรมากครับโอเคผมก็ใช้งานวันนี้ก็100 บาทไปแล้วนะครับลดไปนะประสบความสำเร็จนะครับ FC ทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะค่ะเทขอบคุณค่ะ
บริการด้วยใจจริงนะฮะคาเทคที่นี่
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับอ้าวเป็นไงบ้างครับโอเคนะก็ผมก็ใช้เทคนิคตามป้ายนะครับตามป้ายนี้ไปนะโอเคนะฮะป้ายนี้นะ ทดลองไปแล้วสรุปว่านะเติมครั้งแรกนะ600 บาทจะได้บัตรเมื่อกี้มานะฮะแล้วก็ครั้งที่2คือนะครับ แสดง QR code ตรงนี้นะครับแอดเป็นเพื่อนไลน์ก่อนนะฮะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็มาเติมถึง100 บาทนะครับก็ นะฮะ เติมแล้วนะเมื่อกี้ได้ฟรีมา สรุปว่าเติม นะฮะ700 บาทก็นะฮะ จ่ายไป600 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ ครับสวัสดีครับแล้วหลังจากที่เราได้เติมน้ำมันนะฮะจากปั๊มคาเทคเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ได้มีส่วนลด100 บาทนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถ2เด้งนะฮะเราสามารถ ใช้บัตรนะฮะสะสมแต้มนะ ชูได้อีกนะครับนี่ฮะชู นะครับกับหัวขับหางไม่เป็นไรได้ FC นี่นะฮะ แล้วก็ 20 บาท 25 คะแนน20 บาทเท่ากับ1 point นะ1คะแนนนะสะสมไว้นะฮะ ต่อที่ 3 คือสามารถสะสมนะ One Card ได้ด้วยนะฮะมี One Card นะ One Card ยังใหม่อยู่นะก็ถือว่า เติมครั้งเดียวนะฮะได้ 3 เด้งเลยนะ FC ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ รีบๆหน่อยนะมันจะหมดเวลา แต่ว่าของบัตรนี้นะฮะ True กับ One Card นะฮะ เติมได้ตลอดนะฮะสะสมแต้มนะจะมี อันนี้คงจะ 800 คะแนนได้น้ำมัน 100 บาทนะฮะอันนี้ก็สามารถซื้อขนมนมเนยที่เซเว่นได้เยอะแยะมาก หรือว่าสามารถซื้อ สัญญาณเน็ตโทรศัพท์ใน True ID ได้นะ ขอบคุณครับ